เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าเด็กๆ ถ้านักเรียน รู้สึกตื่นเต้น ให้พูดคำว่า ว้าว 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 3 ครั้ง แล้วมีท่าด้วย เอาท่านี้มา อ่ะ กิจกรรมนี้เราจะมีการใช้ไฟ และสิ่งที่คุณครูถือมันคืออะไรคะ มันคือ ปืนยิงแก๊สหรือไฟแช็ก บางคนมีไฟแช็กอันเล็กๆก็คือไฟแช็ก แต่อันนี้มันเป็นปืนยิงแก๊ส นะคะ ในบ้านใครมี ไฟนะคะ ไฟเนี่ยมันติดได้ทุกที่ ติดเวลาจุดเสื้อผ้ามันก็ไหม้เสื้อผ้า จุดผมมันก็ไหม้ผม จุดบ้านมันก็ไหม้บ้านไปเลย
ระวังนะคะ อย่าเล่นกับไฟนะ
เราเอาไปเล่นได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ห้ามลอกเลียนแบบ นักเรียนจะเอาไปทำที่บ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่อันตรายมาก กิจกรรมนี้ จะไม่ได้ให้เด็กๆออกมาทำ แต่จะให้เด็กๆชม ถ้าเด็กๆว้าว ให้เด็กๆทำท่าตามที่คุณครูบอก โอเคไหมคะ
ว้าวว้าวว้าวนะ อ่ะพร้อมยัง หมดหรือยัง อ่ะพร้อมแล้วอ่ะคุณเวลาลองสิได้ไหม
ห้า
พร้อมมานานแล้ว
เฮ้ย 3 เอานับ3พอ3
2 1เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย เอาอีกรอบ อีกรอบ
เฮ้ยอีกรอบคุณหนูนาบอกอีกรอบครูจะเริ่มนานแล้ว
เฮ้ย อีกรอบนะอีกรอบนะอีกรอบนะ
อ่ะอีกรอบเดี๋ยวเราขอปิดไว้ก่อนนะ
จับตาดูให้ดี ถ้าชอบให้ว้าวว้าวว้าว เอา 3 2 1เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ผมไหมเนี่ยผมยิกเลยเนี่ย
ไม่ ผมคุณหนูนายัง คุณหนูนาตื่นเต้นไหม
เฮ้ย ตื่นเต้นไหม ถ้าตื่นเต้นให้
มี
ว้า
ว้าวว้าวว้าว
ว
เดี๋ยวมีเสียวก่อนนั้น
เฮ้ย ผมครูเฉิมกับผมครูหนูนาจะหยิกหรือจะหายไปเนี่ย
โอ้
กิจกรรมนี้เนี่ย
พี่ปิ่มไม่พออ่ะ ต่อไปเดี๋ยวครูจะเอาที่มือของครู หุย
เอาล่ะ
มือครูจะติดไฟไหมเนี่ย
มือครูเฉิมจะติดไฟ
ครูจะไหม้ไหมอ่ะ มือเดี๋ยว
เฮ้ย
มือครูจะไหม้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ให้กำลังใจครูแล้วกันนะ
ให้กำลังใจครูเฉิมหน่อย
นี่ส่งตัวแทนเพื่อความสุขของเด็กๆเลยนะ
เฮ้ย ครูหวาดเสียวมาก
พอแล้ว อ่ะพร้อมแล้วนับพร้อมกันค่ะ
อ้าว พร้อมแล้วนะ 3
3 2 1เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
มือคุณเฉิมไหมไหมเนี่ย
ไม่ไหมคะไม่ไหมคะ
ไหมไหม
โอ้ไม่ไหมไม่ไหมไม่ไหม
กลัวเลย
อุ้ยกลัวอ่ะไม่ไหมคะไม่ไหมคะไม่ไหมคะ
แต่ผมครูอาจจะไหมหรือเปล่าได้กลิ่นไม่ไหม
มือด้ว ยลองอีกครั้งไหมอยากดูอีกครั้งไหม อยากอ่ะเดี๋ยวขอตัวช่วยจากครูปิ๋มนะคะ
เฮ้ยแต่ครูได้กลิ่นไหม้ที่ผมตัวเอง
เอา การทดลองนี้ต้องระวังนะคะเด็กๆใช้เองไม่ได้นะ
เด็กๆทำเองไม่ได้นะลูกห้ามเอาไปเล่นเองห้ามทำเองนะคะ
พร้อมยัง
เอา
พร้อมแล้ว
3 2 1
เฮ้ย
มือ
สุดยอดเล
ไหม้เลยอ่ะ
ย
อ้าวถ้าชอบกิจกรรมนี้ให้ ว้าวว้าวว้าว กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมไฟบรรลัยกัลป์เป็นการทดลองเรา อย่าไปทำเองที่บ้านนะคะ
สนุกไหมคะ เออ
แล้วอยากรู้ไหมทำไมไฟมันไหม้ติด มันไม่ไหม้มือครูเฉิมมือครูเฉิมไม่เป็นอะไรเลยนะคะถ้าอยากรู้ไหมคะ
เห็นไหม
ถ้าอยากรู้วิทยาศาสตร์มี
ถ้าอยากรู้ วิทยาศาสตร์มีคำตอบนะคะเพราะว่าในกะละมังของครูเนี่ยมีน้ำสบู่นะคะบวกกับแก๊สปิโตรเลียมหรือแก๊สหุงต้มนะคะที่อยู่ตามบ้านเรือนของเรานะคะครูเอาแก๊สปิโตรเลียมบีบเข้าไปในสบู่นะคะเสร็จแล้วฟองสบู่ที่ครูถือมาน่ะจะเต็มไปด้วยแก๊สปิโตรเลียมซึ่งมีคุณสมบัติติดไฟได้เมื่อเจอเปลวไฟเล็กน้อยมันก็จะบึ้มขึ้นไปแล้วก็ดับลงอย่างรวดเร็วเพราะแก๊สปิโตรเลียมเนี่ยมันหมดแล้วแค่นั้นเองมือครูก็ไม่ร้อนและก็ไม่ไหม้ด้วยนะคะกิจกรรมนี้ฝากเด็กๆอย่าไปทำเล่นเองที่บ้านนะคะอันตรายมากๆ
คำ ถ้าเด็กๆชอบกิจกรรมนี้นะคะอย่าลืมไปกด Subscribe นะคะในเกมซ่าท้าวิทย์นะคะที่ช่อง BKR นะคะของเรานะคะอย่าลืมไปติดตามนะคะ
ไปหาเอานะคะว่าอยู่ตรงไหน
ก่อนจากกันวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนตั้งใจทำท่าว้าวว้าวว้าวคณะครูด้วยนะคะแล้วก็ ผู้ประกวด Miss Recycle ทุกคนนะคะพร้อมกันนะคะ
พร้อมกันว้าวว้าวว้าว
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ เจอกันใหม่ในปีการศึกษาหน้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ